กินงานหรอกทุเรียน
ไม่ได้กินง่ายดอกฟังนิทานบ่เอา
ฟังฟังครับฟัง
มึงกินแล้วนะมึงกินดอก เอ้าทำผิด จะเป็นบ้าบ่
โอ้ย โอ้ย
ยากอะไรโอ้
โอ้ย
ยากอีก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่ได้กินอยู่มันทุเรียนบ่เนี่ย ปอกยากปอกซ่าพวกเราโอ้ อืม เข้าบ่ได้ปอกสวัสดีครับผมปองจ้อยเลยที่นี่ครับ
สวัสดีครับผมมินลมศักดิ์ครับ
ขอบคุณทุเรียนจากพี่วุฒิ จังหวัดยะลานะครับที่ส่งทุเรียนมาให้ครับ แต่เสียงเพ้วเราไปใส่หมดเนี่ย เซียงเพ้วเราไปใส่
บ่เห็นไหม
อ้าวมาซาแท้ ไปอยู่ใส่มามา
เฮ้ยจันป๊อกสวัสดีครับผม
ฮะสวัสดีครับอ้าวมาแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ย
มาได้ขี้
ฮะ
มาได้ขี้
มาได้ขี้
ไปขี้
โอ้ย
หัวหัวเด้อหัวเด้อ
หัวบ่
โอ้ย
ฮะ
ได้ทุเรียนมาใส่กูหน่อยใหญ่แต่จาน
โอ้ยมาตามแฟนครับส่งมาจากยะลา
โอ้ที่ว่าเสื้อตำรวจพูดเนี่ยบอก
แม่นครับตำรวจพูดไทยครับ
โอ้รัชตะเนาะน้องไส้หลาเนาะ ส่งมาให้โอ้ขอบคุณพี่น้องมาเท่าครับขอบคุณหลายครับ
ผมสิปล่อยกินนะครับเด้อ สิปล่อยกิน
ปลากินนะปลากินนะกำลังหาปลาปิ้งปลาอย่างนี้
หาปิ้งปลาก็ทุเรียนเนี่ย
เอ้าปีเตอร์ก็อยู่บ่นี่
อยู่เลยครับ
เอ้านี่ สบายดีกัน
สบายดีครับผม
มาโดนแล้วบ่
กระตามน้องจะมานั่นแหล้ว
ขอคำคมในย่ามกินเหล้าก่อน
น้ำเกี่ยวปริยานยานกังมามาโตรู้ตัว
แจ๋ว
เออครับพี่น้อง
บรรยากาศตอนนี้นะครับพี่น้องครับเขาอยู่กันที่สะดุ้งใต้หน้านะครับบรรยากาศที่เรามาย้อนกินครับเมื่อนี้ครับแจ๋วขนาดเลยเอ้าเอาละสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้ยมาได้ใส่ดิ
มาครับอันพุทธครับทางตรงทางทางครับมามากินของกับทุเรียนได้ยินมาทุเรียนมาแต่ไต อยากเขาได้อันนี้ไพ่ที่เขาว่าพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนเจ้าเป็นไผว่าได้ใส่
ผมนี่บ่ครับ
เออ
ข่อยเป็นผู้ใดคือ
เอ้าอบต
เออเออข่อยเป็นอบต มาแต่สี่
อบตแปลว่ายัง
เอาวอตีน
เกิดบ่ติง
ว่าเอิญบ่ตีน
น้องสลาครับมาแต่กาฬสินธุ์ครับอะไรงานตัว
มาแต่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อยู่บ้านยัง
อยู่บ้านต้อนตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอฝากเนื้อฝากตัวน้องไม่เด้อครับ
ครับผม
มาฮะอ้ายเพิ่นเพื่อแรก
ครับผม
ก็บ่รู้ว่าเป็นยังไงผมก็ไม่เห็นหรอกครับอ้ายเพิ่นก็เป็นบ้าครับ
สี่บวกสี่เป็น
แปด
แปดบวกแปดเป็น
เก้า
น้องซ่าพี่น้องครับมาแต่กาฬสินธุ์นะครับไปถ่ายหนังฮัดจดจ้านฟ้าเลือบน้ำกันนะครับผม ห่วยมันจะได้กินง่ายป่ะจานนี่
ไม่ได้กินดอกโอ้ยปากก็บ่เป็น
ปาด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 โอ้ย
เขาปาดแน่แล้วปาดแน่นี่อยู่เขาปาดแน่นี่อยู่
ฟังเสร็จละ
บ่ได้เป็นกินง่ายหรอกเขานี่
อืม
เออกินเนาะ
เอาปาดปาดปาด เอ้าเราตายมันตอดซะบ่
มันตอดมันตัด
เอาเอาเอาแกะนะ ไปกินนะ ผู้ใดก็ส่งมาให้
อันพี่วุฒิครับ
โอ้
ตำรวจวุฒิครับจากยะลาครับ
โอ้เจ้าหน้าพุ่นน่ะ
แม่นครับ
ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบรรเทาชาวอีสานพัดถิ่นหากินไกลไกลบ้านทั้งยาลาและพี่น้องเด้อนะครับเราทั้งภาคใต้ทั้งสามชนิดสาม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 
สาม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 
สาม อันสาม
สามไส้
โอ้
สามไส้กาฬสินธุ์บอก
เอาผม
สามสามจังหวัดชายแดนใต้
โอ้
ยะลาปัตตานี นราธิวาสสงขลา
เนี่ยมันก็มาสาม
ภูเก็ตเออสุสวัสดิ์ละ นะครับเป็นแดนชาวอีสานพัดถิ่นบ้านเฮานะครับน้องๆตำรวจและว่าพี่ๆตำรวจนะครับที่อยู่ตรงผุนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับทั้งทั้งทหารพรานด้วยทหารพรานทหาร บก อากาศเรือทุกอย่างที่ผู้ภาคใต้ตำรวจหน่วยงานราชการแม้กระทั่งอีสานมาทุกท่านครับขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางในการเดินทางทุกก้าวที่เดินยางขอให้ผ่านพ้นอันตรายขอให้ผ่านพ้นระเบิดขอให้ปลอดภัยนะครับให้กลับมาบ้านเราสองเฮาด้วยความภาคภูมิใจและพี่น้องเด้อและที่สำคัญให้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเร็วๆ จวด
จวดบ่ได้กินงานหรอกทุเรียน
ไม่ได้กินง่ายดอกฟังนิทานบ่เอา
ฟังฟังฟัง
มึงกินแล้วมึงกินดอก
เอ้าทำพิษ จะเป็นบ้าบ่
โอ้ย โอ้ย
ยากอะไรโอ้
โอ้ย
ยากอีก
โอ้
กินยาก
ไม่ยอมกันไป โอ้ยกูตาย
ไม่ได้
เว้ยบอก เว้ยบอกกองเขากูถือมากินกับทุเรียน
ผมก็โดนบอกคิดชีวิตเจ้าของเดี๋ยวไหม
ไอ้บอกอย่าง
ว่าตายมันเรียกเงินละสามร้อยดิติ
เออ
มันกินมันปอกยากมันปอกยาก
ตายตายตาย
ไม่ปอกยากกันโอ้ย
ศูนย์เนี่ยมันเลยดิศูนย์เนี่ยมันทุเรียนเลย มึงกินหน่อยศูนย์เลยปอกยากเลย
เย็บ
เป็นไซส์หรอกบาดิ
ขึ้นนี่
โอ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรแห้งเด้อ
ตาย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  ขึ้นน้ำทุเรียน
โอ้ย มองหมดทุเรียนมองชีวิตเจ้าของเลย เย็นจักเถื่อบ่เนี่ยปอกเลยก็บอกกันได้จัน
บ่ศูนย์เนี่ยเลยศูนย์เนี่ยทุเรียนปอกง่ายเว้ย
ขึ้นไปจะล้อเข้า
ขึ้นทางได้ล่ะ
ข้างเก่า
โอ้ย
นั่นมันมีแต่เรือแม่นบ่นั่นน่ะมันมีอย่างนี้อยู่ แต่เรือ ถึงเรือบ่น่ะ
ไม่ใช่เด้อ ไม่ได้กินเขาซ้ำกู ทุเรียนปอกบ่ได้ เกือบไม่ได้กิน
เกือบตาย ชิได้แดกกูทุเรียนนี่
เอาอีกวะ
เนี่ย
บ่บ่ต้อง
นี่ไม่เรียนอีกวะ
ยาเลย
โอ้ย
ห่วย ถ้าวันที่ชาติเก้าเนี่ยจมน้ำตายแล้วกูถึงว่า
สงสัยทีมสัตว์กินเขาแซ่บ
มาบ่นี่ผู้ใดปอกเป็นมาปอกกันเนี่ย
ไอ้ปอมไอ้ปีเตอร์
ครับผม ไอ้ปอกยังเข้าไปพี่ของทุเรียนมาทิม ง่าย
ศูนย์เลย
สวนเนาะ
ปอกจ้าเขาเลย ศูนย์จ้า
เขาไม่ได้ปอกจังสันทุเรียนนั่น
กินยากว่ะ
ปอกอะไรฉัน
เขาก็ปอกจิ้มไหม
เอามันเป็นฝานเปลือกคือบักหุ่งอ่ะ
บ่แล้ว
โอ้ย
ปอกเปลือกจะได้มันบักนัด
โอ้ยปอกกับปอกว่าเป็นหมักทุเรียน
อืม
เอ้ามันไม่ได้ปอกคือบักนัดบ่
ปอกคือบักนัดป้าผมมันมันตาบักนัดตาบักทุเรียน
อืม
บักทุเรียนตาตีคือบักเขียบนี่มันสุก มันสุกตาตีบเขาเอิ้น
ปอกปอกเจ้านั่น
เออเดี๋ยวค่อยปอกสู้กินเอาถือไว้โอ้โห
ได้เอา
ถือไว้ถือไว้
โอ้ย
โอ้ย
ถือไว้ถือไว้
โอ้ย
ยาวยาว
นี่เฮ้ยมีดมีดมีด
เอา
เฮ้ยหนัว
เอาสิหาเบิ่งคนปอกเป็น
นี่วิธีปอกนี่เบิ่งไว้
อันมีดมีดครับมีดมีด
บ่
อันใส่นิ้วซี่ก็ได้ครับอย่าใส่มือจังซี่
ก็ได้ถือมีดดอกยิ่งไงครับแกนี่ เบิ่งสิปอกนี่ครับปอกให้ปอกที่
เอ้
ค่อยๆจิ้ม
ค่อยค่อยเยี่ยม
ว้าวนี่
เออครับปอกเนี่ยนั่น
เนี่ยครับปอกจังซี่นี่มันรอดี
เฮ็ดคือก็คือ
เบิ่งไว้
เออ
ปอกทุเรียน
อันอันเจ้าเคยเป็นพ่อค้าทุเรียนมาก่อนหรือเปล่า
บ่
เฮ็ดหยังสั่น
ขายหน้า
ไปนะโอ้
เอาแม่คือเด้สั่น
นี่อันผมเห็นเขาเจ้าผมเสื้อ
ขายหน้าทรงนี่ปลูกทุเรียนนะบ่
บ่บ่ได้ปลูกทุเรียน
ปลูกได้สั่น
ปลูกเงาะ
ปลูกเงาะ
แม่น
แม่คือบ่ปลูกทุเรียนนำ
ทุเรียนปลูกยากมันมีอันนี้
อืมโอ้ยไก่แล้วไก่แล้ว
ระวังมือเด้อ
เจียวเจียว
โอ้ยบ่ได้กิน
มาเนี่ยเขาก็ทุเรียนเขาแซ่บหรือผู้เฒ่าว่า
แบบนี้ เออจะเป็นปอกยาก
เดี๋ยว
ยังมา
ไปเนี่ยอาจารย์ไปเนี่ย
บักเด่นเอ้ย
อาจารย์
เอาอีกละ บอกยากแล้ว
โอ้ยมันลอยอยู่
มันลอยอยู่
มันลอยมันลอย ถ้าเอาถ้าเอา
เข้าเอา
มึงโดนเอาลงเห็นอย่างเอามึงลองเดี๋ยวเลย
มันปอกง่ายอย่างเงี้ย
บ่ได้กินน้ำ
ไม่ได้กินดอกมือนี่ทุเรียน
มึงมาจมตัวแล้วเนาะ
มาจมมาจมอ้าวถือไว้
เดี๋ยว
กูนึกลงกระหยากูอีกคือเกานี่ล่ะ กูหนานึกลงไว้
คนหาต้องให้กูกินเลย
รถ โอ้แจ๋ว
ใช่
โอ้ย
สรุป ซีเรียบ่มือนี่
ไม่ได้กินดอกทุเรียนกูอิ่มลำ
บ่กินทุเรียนล่ะ
ฮะ ทุเรียน
โอ้
อย่าไปกินนะอย่าไปซื้อ
บ่ได้ซื้อเพิ่นส่งมาให้
บ่
กูบ่ซื้อบักเขียบแล้วมากินมันยังไง
เนาะ
เออ บักเขียบมันมันมันยามมันอยู่บ่ช่วงอ่ะ
แต่แล้วมันเอามันสุกมามันกับ มันมันมันหนัง
โอ้อันตามันตีกิ้วกันบ่
ให้คนปอกเป็นเนอะปอกทุเรียน
ไปละบาด
ไว้เนี่ย
ไอ้ปีเตอร์บ่
ปีเตอร์
อ๋อ
เดี๋ยวลองเบิ่ง
ยังเพิ่นผู้เดียวเด้อบาด
เออเราจะพูดเดียวได้บาทนี่
กูถ่ายที่น้ำเด้อสินะ บอกเลย
บอกว่าเป็นกันที่โน่นอยู่
พากันปอกที่ถ่ายน้ำ
หายอยู่แล้วเอา
คิดว่าที่มีเมียรอบสาม
ไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เอาเอา
แต่ให้ตัวแทนจากสวนมะขามหวานหล่มสักนะครับ
โอ้แต่มะขามหวานมาครับ
มะขามหวานนี่
เมืองเพชรบูรณ์ครับมะขามหวานครับเขาคอเขาไส้ครับผมเมืองเพชรบูรณ์
เอานั่งข้าวเหนียวก็มีเหรอแม่นบ่
มีแล้ว
อืม
คือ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 ขี้นี่
เมียงเหรอกินมันบ่
เนี่ย
อ๋อก็คือ
คือยัง
คือกาบปวก
อืม
คือกาบปวกให้เขากิน
ไปเล่นตรงน้ำไป
บ่มันเลิก
โอ้
ข้าวว่าเนี่ย รสชาติของมันก็จิไปย้อนล่มหวยแล้วบ่เดี๋ยว
ความเละที่โน่นก็โน่นนี่ละ
อืม
ยังไม่ข้าวเหนียวเลย
อืม โอ้ยในเรียงไงมันออกกู เน่าแล้วตัวนี้
ฮะ มันบ่แม่นแบบมันบ่แม่นกินทุเรียนกินเน่านี่
ยังเหรอมันไม่เห็นบ่
จานปองขี้
มันมันขี้
ยัง
เอื้อมตอน
เรื่องตอน
เดินไปเอาใส่ทาน
เปิด
แก้วแก้ว
งามงามงาม
อุ้ยมันพระเบียด อุ้ย
อ้าวผู้ต้องปอกเป็นได้ก็บ่ปอกเนาะ
มันก็บอกปากบักผีนี่กระไร
นั่งเฉย
เบิ่งเซิงเบิ่งเซิง
บังเซิงไอ้เซิง
มันเซิงมีเซิง
ผู้ใดซึ่ง
ผู้ใดเซิง
เมื่อหนาถ้ามันได้ทุเรียนสิไปพระเจ้าสิบ้างไหนเอาเค้นบอกได้จังไหน
ขอประสงค์จงรับ
เห็นอะไร
เฮ็ดไหนหรอ
โยนไปเลย
สิบ่มือต่อยบ่ติพระอาจารย์ สิเค้นสิบ่เค้นบ่
บ่เคน
เฮ็ดจังไหน
ขอประสงค์จงรับมาสิท้าทีในเบิ่งเจ้าสมมติเป็นพระ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้มันสิฮะมันบิดบิดบาดข่อย
แม่ปอกสู้ผู้อื่นกินบ่แม่นเจ้าของสัน
อืม มึงสิแล้วนี่ชาวบ้านข่อยขางัวอาจารย์
ค้างสิบ่
ขางัวบัดนี้ผู้ขาพัน คนมันหลายเนาะขาเฮ็ดเตียงเนาะคนผมหุ้มหุ้มงัวบ่ได้หุ้มบัดนี้เขาพ่อใหญ่สีมาใส่บ่พ่อใหญ่สีบ่เข้าละเขาบ่ได้แล้วแล้วก็เดมือเข้าไปได้เดมือเข้าไปคนหุ้มเบิดเนาะมันเขาบ่ได้เนาะทั้งเตียงเนาะเดเข้าไปสิไปเศร้าหาตอน บ่เหลือง
หาตอนเนี่ย
หาตอนเนื้อแล้วว่าสิมากินน้ำหมูแล้วจะกินจูตับนะปาดตู้แค้นบัดนี้เป็นคนปาดเนื้อแล้วมันยำเอ็นนะยำยำได้กับบ่แหลกแล้วแล้วเราจะทิมแล้วอยู่ในพุ่นเราเราก็ได้เดมือแบงซี่มาเลยพอใหญ่สีจับปั๊บหลด
จับถือ
จับถือจับเนื้อเข้าปากยำจ่อยๆโอ้ยของคนหลายกูบานว่ะ โอ้ยของคนหลายกูบานเขาเจียวที่มันยำยำนะตุสีจับโอ้ยของคนหลายกูบาน
กินตอนกินตอนเย็นก็จะ
ได้กินตอนเย็นหัวแดก แงน เฮ้ย
นะนี่ยังเนี่ย
เป็นจีบาทมือเอาดีๆ
เอาเอาเปลือกมันให้กับเป็นมัน
อืม
ซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
ซิมเบิ้งละซิมเบิ้งซิมเบิ้งไม่เละนะ
กัดเปลือกเออ วิตามินมันอยู่เปลือกเพิ่นว่า
อืม
เนื้อมันยังกะ
เนื้อมันกินมาได้
เนื้อกินบ่ได้
แม่น
ขอบคุณพี่น้อง
เฮียศาสตร์อีมีแค่
อย่าได้บัตรนี้
แต่มันเนื้อกินบ่ได้เนาะ
เอาลงนี่เดะอย่างเดียวได้บาทนี่
ขวดบ่ดิ
ครับผม
นี่ยังดิ
ก็แล้วมันเละแล้วนี่ เขาส่งมาตีกายผมนะเขาก็หอด ส่งมาตีกาย
ส่งทางไหนครับ
เมื่อวานนี่ นะครับที่งานน้องนุงนะครับตำรวจอยู่ทั้งยะลาส่งมาให้นะครับเคอรี่มันมาส่งเมื่อวานนี่ก็เลยทีมงานเคอรี่มาโคนน้ำหน่วยหนึ่ง หน่วยใหญ่ก็ที่เขาอยู่หรอกเมื่อวานนี่เพิ่นแบ่งกันไปกินพี่น้องบ้านเฮาอืม
มันบ่ได้เละย้อนเพิ่นส่งมาดนหรอก
ไม่ยังอาจารย์
ย้อนเละย้อนเละย้อนบักผีน่ะปอกดน
ใครรู้ว่ามันเลยจากทางสองคนนะ
ว่าภาษาลมซักให้ฟังเลยนะบ้านเจ้านะแต่ว่าภาษาเมืองเลยเป็นป่ะ
บ่เป็นบ่เป็น
ดิ
อืม
อืม มันจนล้นควน
อะไรคือล้นควน
ขวนมันเนี่ยมันล้นออกเนี่ยมันสุกแล้ว
โอ
ล้
้
อ่ามันมันเทียนะ
นคน
มันเทียเออมัน
มันเทีย
เหมือนเที่ยจะหล่นขวด
อืม
เอ้าเจ้าก็ว่าเปลี่ยนภาษาเมืองเลยเนี่ย
ได้นิดหน่อยเนี่ยอาจารย์
แน่ เปลี่ยนภาษาแล้ว
ครับ
เออ
อืม
ยังหมดหมดอยู่
ยังเหลืออีกเหลืออีกงิมนึงหลอนนึงนะ
อีกวันนึง
อืม
หลอนนึง
แม่ง พอใหญ่สี่เมาแล้วข้าเกียกดินออกล็อก อยู่ใต้ตลาดเหียนฮะนะอืม
<laughs> ซื้อเลขบ่เลิกวะ
มึงก็มากับผู้ได้มึงก็มากูกับหมู่กูสองคนนะปะ
เออ
อืม
อาจารย์
ได้หรอวะ
เร็วครับเร็วเร็ว
ชิมได้แล้วไป
ได้กินย้อนบัก
มาตึกสะดุ้งกะว่าได้กินปลาฮะเนี่ย
กินมักทุเรียนบ่
จะกินหมักทุเรียนนี่แหละวะกับข้าววะนะ คนอีสานกินอย่างกะง่าย
เนี่ยมึงหนากับเขาเนี่ยกินกับทุเรียนบ่เลย
อืม มา
บักกะสินบ่ได้กินบักทุเรียนบักอุบลก็บ่ได้กิน
คน คนละต้น เอาให้ปีเตอร์นำเนี่ยฮะนะเอามาพี่น้องครับ อืม
เขาบอกเขากินน้ำแล้ว
เขาว่าให้กินเอาดอกเขาโยนถิ่มสองเทื่อพุ่นน่ะ
เนี่ยนะ
เขาเกี่ยงให้อยู่
เอา
กินดีบ่ กินดีบ่
กิน
กินน้ำกันฮะวะ
มาดิละ
ปีเตอร์
กินกินกิน
อันนี้
แซ่บป่ะ
แซ่บครับ
โอ้ยเอานี้นะตีนนี่ตีนนี่เนียนกันเด้มา
อืม
มันตีน
อืม
เล็บครบบ่นี่
งาขิง
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ยื้อยื้อก็ของไม่พอได้ไปยื้อก็ถึง
โอ้ยจะว่าคู่แขนยาวเนาะ
เอา เอาเอาอิ่มเลยเอาเลยไอ้กินแล้วบ่ได้
เป็นยัง
ยานอ้วน
เฮ้ยพอพอ
เอาไปปุ๊กให้มันเกิดขึ้นอยู่หนากูได้ก็ได้หนากูก็ดีเด้อ แต่มันได้กิน
พอพวกหุ่นดีเพอร์เฟก
ไหนเห็นปะ
ย่านอ้วนมาสั่นเพิ่นว่า
อ๋อแล้วหุ่นล่างเดียวเพียวเล็กเนาะ
สี่บวกสี่เป็น
แปด
แปดบวกแปดเป็น
เก้า
วาย ผู้ใดสอน
ปีเตอร์เอาไอ้
ครับผม
คู่บีคู่บี
ขอบคุณเด้อ
เอาเขาเอาเขาวะ
คู่ยังก็
คู่บีคู่บี
คู่บี
บ่บ่อยเอาวะ
คู่บีสอน
คู่บีสอน
ขอบคุณนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องมันเท่ากับเสียงเพียวและทีมงานเมื่อนี้ว่าสีมาปิ่งปลาสุนังกินว่าปลามันมันมันน้ำมันขึ้นแล้วปลามันมันเลยแล้ว ถ้าเป็นช่วงปลากาคือจะช่วงน้ำน้ำปลาปลาลงจังสีมาจำเพียกับพี่น้องครับเมนูมือหนาเขาเขียนก่อนลาบเป็ดสุนังเนาะมืออื่นมืออื่น
เราเป็น อื่น
สิลาบเป็ดเฮ็ดใส่อ่า ใส่ตะไคร้เออใส่ข่าใส่ใบตะไคร้นะที่เป็นเลือดแปลงกันนะ
อ๋อรับเป็นเลือดแปลง
แม่นใช้เลือดแปลงสู้กันกินพี่น้อง
อ่ะจานป่องกินได้หลายมันใหญ่ทัดหมู
อืม อืม
กินยังไงก็บ่ใหญ่เถื่อ
เออ
ไงเห็นอยู่แล้วแก่แก่ผ่าน
ยังไง
เปียดออกเปียดออกไปฝากมันบ่สูงสินะมันออกจากขางเลยเออ
เพราะว่ามันหนาหนาลิงลิงอย่างลิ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 งบาบูนะ
โอ้
ออกจากสินะ
กินแล้วบ่สูงคือหมู
โอ้ยเข้าไปก่อนเบิดเด้เบิดก่อนกัน
อืม อืม
ความสูงของ
อืม
ตอน ตอนเป็นเด็กน้อยอัน
อืม
มันเกิดช่วงยุครัฐบาลพิษกันพอดี
เป็นไงล่ะ
นมสิส่งแม่กับส่งแม่บ่ได้ช่วงช่วงสองโมง
เป็นหยัง
ส่งส่งมาช่วงบ่ายสอง
โอ้
นมจืด
อืม
มาหอดมาหอดปึ๊บหอดข่อยข่อยดีใจเบิดว่านมเปรี้ยวห่างเอ้ยกินเบิดถุง
เนี่ยยังบูด
มันเอาสิ
นมบูดบาดห่างเอ้ยกูนึกว่านมเปรี้ยวห่างเอ้ย
โอ้
นี่แหละครับน้องไส้ผมอาเลาะมาใน
โอ้ตายตาย
มามามาในนุ่มกินนุ่มเปรี้ยว
กาฬสินธุ์
เออรัฐบาลเถียงกันที่แบบนั้น
อ๋อแต่ยังนุ่มบูด
นมบูดนึกว่านมเปรี้ยวกูดีใจเบิดกินเบิดถุงยำแห้งหน้าบ่ได้นอน
มัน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 มีแลคโตบาซิลัสผมตัว
โอ้ยเป็นตอนเป็นตอนอยู่เนี่ย
มีมีหยังก่อเล็กตัวจิลัก
เออ
โอ้
ขอบคุณนะครับคลิปนี้ของสิบเบรกไว้ตรงนี้ขอบคุณทุเรียนจากน้องนุ่งทั้งนะครับน้องวุฒิทั้งปัตตานีเด้อและทีมงานน้องนุ่งตำรวจทั้งคุณนะครับที่ ส่งมาให้ทีมงานนะครับขอบคุณทุกท่านหลายๆพี่น้องครับพาไปเมื่อหน้าสิเป็นเมนูอย่างนั้นเข้ากะสิพาพี่น้องตรวจจัดฟาดบึ้มกันต่อครับผมขอบคุณทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเราชาวอีสานปฏินหากินกันบ้านทุกๆประเทศทุกๆพื้นที่ทุกหม่องทุกบอลจากที่ผมเซียงเพียวเมืองสกลนครนะครับเมื่อตั้งมาเล่นน้ำครับผมเกือบบไดเลียครับทุเรียนนี้นะ อ่ะบอกพี่น้องเนี่ย
อัน ขอบคุณครับ
ต่อแน่ลมซัก
อันขออันขอบคุณเจ้าที่อยู่ลมสักครับที่ปอกทุเรียนให้กิน
ที่บอกว่าซ้ายยังกับเบ้า
มาอยู่แต่คนโดนเกือกหัดเบานิดหน่อยนะ
เออ
จังน้อยก็ได้เมียทั้งพี่
พูดปลาเขาได้ปลาเขากัดปลาแล้วเดี๋ยว ปลาจรวดปีเตอร์ขอบคุณพี่น้องดู
ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ
อืม
ไอ้เชียงเพียวเพิ่นมา กินปลาครับแต่ปลาบ่ได้ได้เก็บทุเรียนครับ
เออมันมีสละ แก้ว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 
บักทุเรียนเกือบไม่ได้กินครับ
เกือบบ่ได้กินเพิ่นพายากไอ้ป่องเพิ่นวิ่งลงน้ำครับพี่น้อง
รู้ไหนเนาะ
ฝากไปเมื่อหนาบ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครั
ครับ
บสวัสดีครับขอบคุณครับ
อ้าวอีกใช่ปะ
เนี่ยเนี่ย
อย่าไปเก็บอย่าไปเก็บ
โอ้ ย
อย่าไปเก็บ
เอาไปเอาไปบุรุษในตอนหลังตอนไปครับ อันนี้ก็ได้